โอเคครับชมขออภัยนะครับที่เสียงดังนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะมาลอง ดูกันนะครับว่าเราจะรอดหรือจะร่วงวันนี้เราที่ห่างหายกันไปนานแสนนานเหลือเกินนะครับกับ PUBG Mobile ของเรานั่นเองไม่มีเวลาเล่นกันเลยทีเดียวเลยนะครับผม เราจะลงเป็น 4-1 โอ้โหไอ้พวกนี้มันมาด้วยกันแน่ๆเลย โอเควัยรุ่นพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง ตามใครเนี่ย เอ้ยเฮีย ยังไม่ถึงเลยเว้ยเพื่อน เฮียกูจะออกไปแตะขอบฟ้าเนี่ยแต่วันนี้โชคชะตาไม่เป็นใจ พร้อมพร้อมพร้อมเว้ย เฮ้ย ใครตามกัน แหม ลงกลางซะด้วย ตัวที่ไหน ตัวที่ไหน ตัวที่ไหนอะ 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 ไอ้เหี้ยเพื่อนกูนึกว่าใคร แหม โอ้ย ใครลงวะ กูตาฝาดหรือกูตาบอดถามจริง ถึงไหนเพื่อน เสียงจริงใครวะ กูหูฝาดหรือเปล่า โอ้โหแตก น้อง แหมนี่หูอะไร นี่หูหรืออะไรครับนี่หูหรืออะไรเนี่ย อุ้ย ใครลง ใคร ใครลงใครลง
Help!
ไหนวะ
救命啊！救命啊！救命啊！
สวยเพื่อนสว
Help! I'm being surrounded!
ย โอเคเพื่อนสวยมาก เกิน บอท แตกไปหนึ่ง ใครเดินอยู่ข้างบนหัวกูวะ ครับผมขอทราบชื่อคุณได้ไหมคุณคือใคร เราเด้าแดนใด เหรือ ขอเก็บละกัน คุณตรงนี้เสียชีวิตหรือยังครับคุณ ส่งคนไปเสียชีวิตนะครับ ขอบคุณครับผมโอ้โหร่ำรวยจริงเลย เปิดไงครับเนี่ยโอ้ย ลำซ้ำลำซ้ำ ลำซ้ำเอ้ย ลำซ้ำเออถูกแล้วไอ้เหี้ย อุ้ย ขอครับ ใครมาโดด อะไรแถวนี้ ขอทราบชื่อเจ้าได้หรือไม่
Help!
อุ้ย
救命啊！救命啊！救命啊！
ใครมากองแกงอะไรแถวนี้ พื้น
救命啊！救命啊！救命啊！
Help!
冷静点，用你聪明的小脑袋瓜消灭他们！
โอ้ แอมเดด โอ้แอมเดด my friend dead โนจะเอ อุ้ยโนจะเอไอเกือบแอมเดดเลยเนี่ย
Awesome.
ไอเจ็บหนัก เลย
I got supplies.
ไอยาน ดูจะมันจะเอไอไม่ได้นะไอที่ตกใจ ตอนนี้เพื่อนเดทหมดไหมไม่เดทหมด ไอไปข้างบนนะ อุ้ย อ๋อ นายเฟรมโดดร่ม ก็นึกว่าผู้ใด ก็ตกใจเบิดนะฮะ เปิดเลย เดี๋ยวจัดไปอันนี้แล้ว เราจะเอาออกไป เพื่อนโลกนะ งั้นขอเก็บอันนี้ไปแล้วกันนะ แล้วก็ ไออยากเล่นเลย โอ้ยคูณ8ยูมีสไนด์ด้วย แต่ไอเล่นไม่เป็นอ่ะ แต่เราอยู่ในวงอยู่นะเนี่ยอยู่ ไอจะเจ็บไหมเนี่ยตกลงไปดังแอกเนี่ย ขออนุญาตหาของแต่งปืนแป๊บนะ ไม่มีของแต่งปืนเลยอ่ะยู โอ้ my god ทำไมจนกันจังเลยนะ เฮ้ย มีคูณ6คูณ6เอามาทำไม คูณ6ใคร ไปละ เด็ด อยู่เด็ด
I got supplies.
ตกใจหมดไม้เฟน คอยละว่าจะพูดไหน
I got supplies.
โกโกแหม่ไม้เฟน ยูโกยูโก ยูบโกไอโกเด ไอ้ย่านนั้นเนี่ย ทำไมมันมืดมันมืดจังสีล่ะโอ้
Okay.
โอ้ พระเจ้าขนลุกเลยขนลุกขนพองขนตูดใครนี่ฮุกเลยเนี่ย โอ้ย เกือบไปแล้ว ใส่ไมเฟน ค่อยขอเบิ่ง
I got supplies.
ว่าแถวนี้มีอย่างดี อึ๊บ โอเค เกือบดี โอ้ย โอ้ย I'm dead I'm dead I'm บ่ dead I'm เกือบ dead โอ้ย I'm เห็นแล้ว I'm เห็นมันแล้ว โอ้ย สวยสวย อยู่ dead อยู่ dead I'm บ่ dead อันโตบางหันมันไปใส่วะ I'm จะล่ามัน ไอ สวย ไมเฟน บักฮูขี้ โอ้เจ็บเจ็บ โอเคพอแล้ว ตัวไหนยิงอีกไม่เฟน
Awesome.
โอ้ย เดี๋ยวเลย my friend เดี๋ยวแหวว
Awesome.
เดี๋ยวไอไปดูเบอร์4แป๊บนะ ดูสโล รอไอแป๊บ เบอร์4กูยิงไผเหรอ ดูบอกไฟเบิ่ง โอ้ย ดูเดดดูเด
Awesome.
ดเจอข่อยปลา นี่บักที90ข่อยนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ บ่ว่าที่เป็นไผเป็นไผนะ บ่รอดจักลายเลยเด้อ แต่ข่อยสิบ่ประมาทเจ้า เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะครับว่าอาจจะมี มือโปรอยู่หรือเปล่านะครับ
Awesome.
สวยครับเพื่อน
Awesome.
นี่แหละครับความประมาทเป็นเหตุให้คนเราเสียชีวิตนะครับ คน ทำไมเสียงตีนซ้อนเยอะเหลือเกิน
Watch out!
ทุกคนไม่ประมาทนะครับ อยู่เดท
Awesome.
My friend อย่าไม่ได้กดไม่ได้กด กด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  ทำดีครับทำดี ขออยากได้กระสุนเพิ่มไหม แต่ว่า airdrop ข่อยอยู่ทั้งพูน ข่อยต้องไปเอากระสุนก่อน โอ๊ย ทางพูนมันยิง ข่อยขออนุญาตเด้อเพื่อน ข่อยพูดยิงก็ข่อยนะ สัตว์ อันหากันเด้อทางฝุ่นมา เยอะอิ่มแล้ว ข่อยกำลังไปเด้อ ดูเด้อข่อยไปหอดบุบล่ะ นั่นประมาทแล้วข่อย โอ้โหไม่ฟรี
We're the best.
คุณไม่รอผมเลยนะ คุณโอ้โห
Victory belongs to us.
ข่อยมักหลายเด้อพี่น้องเลย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปกันเด้อ